เต็มปากเลยเว้ย
รู้นะเมื่อกี้เหยื่อติด
ฮะ
รู้ว่าเหยื่อติด
<laughs> อ้วนตุ๊บเลยว่ะทัน ใจด้วยครับ โอ้ โอ้ย
เปิดเบรกกันออกนะเบรกออกเลย
โอ้ย ไอ้น็อตยังตึงอ่ะโอ้ยไอ้น็อต
คิปเปอร์มา
โอ้ย
ดูหาในเป๋าเป๋าใหญ่นะ
เฮ้ยมุดแล้ว มุดแล้ว ไอ้น็อต เฮ้ยหลุดไอ้น็อต ไหนครับขอดูไม้หนะครับโอ้โห เออพอได้ลกพอได้เลย
นี่แหละพี่หมายเนี่ยได้ไปโลสี่ครับ
โอ้โห มันจะกัดไบโอไหมเนี่ย
เอาพี่เอาไอโอมาใช่เหรอ
มีมีวีเจ็ดก็มีมันเยอะไงวีเจ็ด วีเจ็ดสองตัวเลยเนี่ย เราต้องแบบกล้าที่จะแตกต่าง เราจัดเอ๊ะ
อันนู้นเขาเปลี่ยนเหยื่อแล้ว
เหรอ
แต่ผมยังวีเจ็ดอยู่
อ๋อ ดูดูจับจับสองมือดิยังอ้วนนะ เหยื่อเป็น
อีกแล้ว
เหยื่อเป็นอะไรไม่รู้ครับนี่ครับคนพาเข้าหมายแล้วครับ ตัวใหญ่ครับ
ไปแล้วไปแล้ว
ฝีมือนะครับเขาไม่ได้ตัวแรกนะครับเนี่ยรอบที่แล้วเขาก็ได้ตัวใหญ่นะครับ ย้ำเรา ได้ไปเลยตัวใหญ่มาก โอ้เห็นแล้วไอ้ซันไปก่อนละ เฮ้ยกัดลูกปลานะครับกัดใหญ่แต่ไม่รู้น่าจะตัวไม่ใหญ่ เมื่อกี้เห็นกัดลูกปลาตีไม่ได้นะ ได้นะ ตียัดเข้าไป มาแล้ว โอ้ยอ้าวตัวนี้พอได้นะสายสวย เฮ้ยใหญ่กว่าเดิมเว้ย <laughs> เอากลับได้ตัวเนี้ย อ้วนอยู่อ้วนอยู่ จำนะ
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> นี่
พาพาเขามาเชือดซะแล้วอ่ะ
สายสวยสายสวย หูแต่นี่ใหญ่จริงว่ะ โอเค เฮ้ยคนพาเข้าใหม่ยังไม่โดนเราโดนกันครบแล้วนะ โดนนู่นมาแล้วคนที่สามได้แล้วได้กันครบแล้ว
ตายตายคนตายเข้าหมายตาย
แกจิ๋ว
อ๋ออันนั้นเหยื่ออะไรครับ
เหยื่อไม่มีชื่อ
เหยื่อไม่มีชื่อ
ตั้งชื่อเองอะ
ถึงสองขีดเปล่า
ขีดเดียว
เดินนอนซะมั้ง มาแล้ว มาแล้วครับ พันไก่ ตัวไม่ใหญ่อะ อุ้ยเฮ้ยเอ้ย กัดวัดเบาไว้หน่อยวะ อยู่ตรงนี้แหละ เปิดมันอยู่ตรงนี้แหละเปิด <laughs> ทั้งคันทั้งโอแม่งคอมจริงๆว่ะ ตัวเดียวเนี่ยนะที่มันตุ้มๆเหมือนกันนะ
อุ้ยตัวนั้นใหญ่นี่พี่
แล้วครับ โอ้โห ไม่รู้ปลาอะไรนะกัดอย่างแรง เซ็งเลย เปิดเปิดนะแต่ไม่ติด โอ้โหหลุด ฮ่า เนี่ยอีกิ่งเนี้ยน่า
อุ้ยเหยียบรองเท้าหนูขึ้นมาสิ
โอ้ยได้ถ่ายไว้ไหมเนี่ย
ดูเลย
โอ้โห ใจเย็นใจเย็นดึงอยู่แล้ว ดึงอยู่แล้วเบรกออก มาแล้วครับแต้มแรกของเราวันนี้ โอ้โหขอดูหน้าหน่อยครับกัดเต็มปากครับผม เฮ้ย ยังโหด ถ่ายคลิปไว้หรือเปล่าไม่รู้ มีตัวนึงนะ
ไม่ต้องเกี่ยวสายเผื่อจะได้เหยื่อนะ
โอ้ยไม่ได้แล้ว เอาเยอะเอาเยอะ โอ้โห
สามหลักสาม
โอ้โห น่าจะกดส่งสายไปสักพักนึงก่อนนะ เฮ้ยบอกแล้วขอ <laughs> ขออ่ะโอ้ซันนี่ครับแล้วครับมาแล้วครับ ปลารวมครับวันนี้ถ่ายวิดีโอไว้แล้วปลดใส่ถังได้เลยครับผมโอ้สุดยอด บอกแล้วขอไม้นึงนะกูย้ำก่อนมันต้องมีอีก นี่ครับ นี่ครับ ตันได้แล้ว ออกมากัดแล้วครับน้องๆโอ้ยขอดูหน้าหน่อย เฮ้ยสองตัวเลย มาดูเร็ว ตีตีตันตี มีสองตัวอยู่ด้วยกัน อยู่ข้างๆกันเลยเมื่อกี้
อยู่ อยู่งั้นวะ
ไม่หลุด ตัวเล็ก ตัวเล็ก โอ้โห สวยครับ กลับมาได้ที่เดิมปลาหน่อยชาวปลาหน่อยเดี๋ยวก่อนไปเฮ้ยไอ้ไอ้น้องคนนั้นชาวปลาหน่อยนี่ สายวิ่งครับสายวิ่งดูนะครับ สายวิ่งนะ วิ่งย้อนหรือเปล่าขาย ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ <laughs> ไม่แห้วนะครับ ตามแต้มต่อไปกันครับ สัน เอาแล้ว เอาแล้วไม่ถ่าย
มีลากมีลากมี ลากไปทางนู้นได้ปะ
ได้ได้จะหลุดจะหลุดเข้าป่า
ดึงเลย
รู้แล้วดูคันดิ คันจะหักไอ้สัน ยายายา เฮ้ยไม่หลุดไม่หลุด
ไม่หลุด
คิปเปอร์คิปเปอร์
เฮ้ย ลากผมขึ้นแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องได้แล้วได้แล้วยกเลยเนี่ย
เอ๊ะ ยกเลย
เออ
เหนียวอยู่แล้วคันน่ะ
อ่าหนึ่งตัว
หนึ่งแต้มครับ
<laughs> ไม่ได้ถ่ายคลิปปลากัดเฉยมันกัดกึกแรกแล้ว
นี่จะได้แล้วเนี่ย
ฮะ
ได้แล้วจิ้มจม
เอาเย้าเอาเอาหลุดว่ะ อืม ฟองฟดเลย ไม่ได้วัดอะ เออกัดดีกัดดีชอบชอบ <laughs> เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วไอ้สัน โอ้โหเอาอีกแล้วเอื้อเอื้อ ไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอม รอสองแต้มที่สองต้องมา จะหักไม่หัก จะหักไม่หัก โอ้ย จะหักไม่หัก เห็นตัวเลย เฮ้ยไซส์ไม่ใหญ่มากครับ
ดึงเลย
รู้แล้วครับรอให้มันเหนื่อยก่อน สู้ครับเล่นก่อนครับ เมื่อกี้วัด ไม่วัดนะ ยอมย่าง เอ้ยกัดที่เดิมเลย อึ๊บ สอง ลวกจิ้มลวกจิ้ม วัดเนี่ยได้เห็นลุงวัดปะ <laughs> กึกไม่วัดรอบแรกไม่วัด รอบสองไม่รอดนะครับ ไปเข้าล่ม โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้วครับ ยังไงยังไงตัวใหญ่ไหม เออโดนแล้วครับ โอ้โหตัวยังใหญ่ ถ่ายพอดีครับถ่ายอยู่พอดี เล่นก่อนไหมเฮ้ยเกี่ยวคางเว้ย เกี่ยวปากเกี่ยวปาก ฮี่สันนี่ครับอ้วนตุ๊บครับผม
เกี่ยวค้าง
เกี่ยวคางไหมเข้าปากไหม เกี่ยวคางไม่เข้าปากนะนับไหมเนี่ย
นับ
วัดยังไงวะ มันตบเหยื่อเว้ย เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งอุ้ยจะหลุดแล้วเนี่ยเดี๋ยวนิดเดียวแต่เหนียวอยู่นะตา